สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายพาเบิ่งเชฟกระทะเหล็กเพิ่นว่า ทำอะไรคะ
ผัดฉ่าไอช่อน
ผัดหยัง
ผัดฉ่าไอช่อน
บ่ ผัดฉ่าบ่ อ๋อ เอาปลาช่อนลงแล้วบ่
ปลาช่อนลง ทอดแล้วค่ะ
พี่น้องนี่ ตาแซ่บเป็น เอาปลาช่อนลงแล้วนี่
อาจจะหั่นใบตะโงกนะ
ใส่ลงคราวเดียวก็เสร็จแล้วบ่นี่ ใส่หยังอีกจ้ะ
โอ้ย เกิดเวลาว่า เอ้ย
เอาก็ตำโต๊ะอันเลย
ว่าให้ของเอาสิ
25 ตัว
ใส่อะไร โอ้ ใส่ขิง
ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดฝากไว้นำ
งามกระปุบกระปุบกระปุบเนี่ย
พี่น้อง ใส่ขิง ก็ใส่น้อยเถอะ พี่น้อง น้อง เดี๋ยวก็แซ่บ มา มาแซ่บเหมือนกัน
บ่เอามาให้พาเครื่อง
พี่น้องมาเด้อ มาแซ่บนำกันจ้า เป็นมาจากชะอำ ฝีมือแม่ครัวมาจากชะอำ เพิ่นไปขายหอยนางรมอยู่ชะอำเนี่ย
วันนี้มา
ไปขายปู ขายปูบ่
ไอช่อนอยู่
แล้วเดี๋ยวนี้ขายปู ขายปูม้าบ่ อยู่พุ่น
ขายหอยค่ะ
ขายหอยเหมือนเดิมบ่
ใส่บ่เลย เดี๋ยวจักรยาน เอา
โอ้ ตัดขาว
ใส่ต้องโอลงไปแล้ว ใส่ผักต้องโอลงไปพี่น้อง เป็นตาแซ่บ
ต้องใส่ต้องโอ มันจะได้ไม่คาว
อืม
เสร็จแล้ว
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ค่ะ ยั่วๆ ค่ะ
ยั่วๆ จ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สิผัดต่ออยู่บ่จ้า ผัดทิศละกระทะบ่จ้า
นี่ก็แกงส้มค่ะ
รอแกงส้มอีกต่อไปด้วยจ้า
เอา เอามา เอาบอกแกงส้ม
พี่น้องนี่เพิ่นเอาขาใส่เห็ดอย่างนี้จะเอาต้มบ่
อันนั้นจะต้มจิ้มน้ำพริก
บ่ อันนั้นหมอนั้นสิแกงส้มบ่
อันนี้จะแกงส้มค่ะ
จะแกงส้มใส่อะไรบ้าง รอดูนะคะ
ส้มมะรุมไอช่อน
แกงส้มปลาอะไรคะ
ไอช่อนเหมือนเดิม
แกงส้มปลาช่อนนี่
แกงส้มมะรุม
เพิ่นเอาอันนี้ลงแล้วพี่น้องเอาพริกแกงลงแล้ว พริก แกงส้ม แม่ครัว ตัวอย่าง <laughs> พี่น้องมาเด้อ มาแกงส้มนำกันจ้า เดี๋ยวผมจะเอาหยางลงอีก รอเบิ่ง
เฮ้ยเหรอ
มะขามเปียก พี่น้องจะเอามะขามเปียกลงเลย
เครื่องกรองอย่างดี เดี๋ยวไม่รู้
ก็เอามะขามเปียกลงเลยจ้ะ แกงส้มมะรุม แม่นบอก นี่จ้ะพี่น้อง ก็จะแกงส้มมะรุม มะรุมก็กระปอกแล้ว
แกงส้มมะรุม ใส่ไอช่อน
ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะพี่น้อง ปรุงรส ก็จะใส่อย่างอีก
ตาล
น้ำปลาตามด้วยน้ำปลา
ของแซ่บ
ตามด้วยของนัวผงนัว
ผงนัว <laughs>
แล้วแต่
ไม่มีอะไร
จะ
ผงนัวเยอะๆมันก็อร่อย
<laughs> ใส่ผงนัวลงไปแล้ว
เราทอดแล้ว
ปรุงล่อน้ำเดือด เดือดอีกจังน้อยเพิ่นก็จะเอาปลาใส่ได้จ้ะ
น้ำเดือด แกงเป็นก้อน
รอเดือดใช่ไหมคะ
รอให้เดือดก่อนค่ะ
เอา รอเดือดแล้วเอามะรุมใส่บ่
ปลาลงก่อน
เอาปลาลงก่อนบ่
เดี๋ยวมะรุมมันจะเละเพราะปลาเราทอดไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นก็จะเอาปลาลงก่อนพี่น้องเพิ่นว่า ค่อยๆก็แกงเอาใบหุ้มที่ใส่ก่อนค่อยเอาปลาใส่ทีหลังมันทอดแล้ว
อันนั้นมันปลาสดค่ะอันนี้เราทอดไว้แล้ว
ข่อยเฮ็ดแกงส้มข่อยก็มีแต่ปลาทอด <laughs> เฮ็ดมีแต่อันทอดบ่เคยอันดิบ
แกงเป็นก้อนดีเว้ย
นี่ เดือดปุ๊บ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 แล้วพี่น้องเบิ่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 งเอายำมาใส่นี่เดี๋ยวจะเอาปลามาใส่อีกจักหน่อยเลยจ้ะ เดือดปุ๊บปักปุ๊บปักแล้ว ปลาลงใส่แล้วค่ะ ปลาช่อน ทอด
ปลาซ่อนปลาซ่อน
ปลาซ่อนสะอำ
ปลาช่อนทอด ปลาช่อนชะอำ ฝีมือ
มาจาก
มาจากชะอำ
ปลาซ่อนจากสะ
เดี๋ยวเพิ่นเอามะรุมลงเลยจ้ะ เดี๋ยวร่อมบัก รอใบหุ้มนะพี่น้องเดี๋ยวเราใบหุ้มใส่ ปรุงรสแล้วเรียบร้อย
ใส่น้ำปลาก็ไม่นัว เกลือไปหน่อย
เติมเกลือหน่อยหนึ่งพี่น้อง
นี่นะผัดชายไอ้อันหนุน ใส่คนกินอย่างเดียว
กินไม่ได้หรอกกินหลายเลย
โอ้ยลมแห้งพี่น้อง ผัดเอา เตาแก๊สไปเบิดเหรอ
เดี๋ยวแก๊ส